สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา พาทำการขยายพันธุ์ฤาษีแปลงร่างนะคะ อันนี้ฤาษีบ้านเราก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลือง สีชมพูสีเลือดหมูนะคะเราก็ตัดกิ่งที่เราอยากจะชำมานะคะ อันนี้เราตัดกิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมกระถางใส่ดินไว้นะคะ หลังจากนั้น เราก็นำกิ่งที่เราต้องการจะปักชำนะคะ เลือกมาหนึ่งกิ่งนะคะ เตรียมปัก ลงในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นกระถาง4 นิ้ว แล้วก็ปักกิ่งลงไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอน สำเร็จนะคะ เราก็จะได้ต้นฤาษีแปลงร่างที่เราขยายพันธุ์ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้เห็นไหมคะง่ายไหมคะ การขยายพันธุ์ฤาษีแปลงร่างง่ายนิดเดียวนะคะ นี่นะคะ หลายๆสีนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ เราจะมีรายการวิดีโอดีๆ ติดตาม มาให้ชมเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องสวัสดีค่ะ